แห่เป็นห่วงหนิงปณิตาหลังเห็นคลิปนี้จากกล้องวงจรปิดที่บ้าน แห่เป็นห่วงหลังเห็นคลิปจากกล้องวงจรปิด เป็นดาราที่เป็นที่รักของใครๆหลายคนสำหรับหนิงปณิตา เราจะเห็นผลงานของเธอนั้นมากมายหลากหลายด้าน ความสวยความปังความเก่ง ที่มาพร้อมความสตรองในทุกเหตุการณ์จนหลายคนชื่นชมและตกหลุมรักเธอ ล่าสุดตกหลุมรักต้องเอ็นดูและสงสารในเวลาเดียวกัน เมื่อทางด้านของน้องสาวแนน ได้โพสต์คลิปจากกล้องวงจรปิดที่บ้านลงในอินสตาแกรมส่วนตัว เผยนาทีที่สาวหนิงเดินแล้วลื่นล้ม พร้อมแคปชั่นระบุว่าอยู่ดีๆแม่หนิงก็อยากจะถูพื้น ฮ่าฮ่า อยากจะช่วยแม่บ้านนะดิ จะสงสารหรือขำดี ในขณะที่สาวหนิงก็เข้ามาคอมเมนต์บอกว่า บ้าเอ้ยอายไหมเนี่ย ไม่ตาตนเองบ้างนะ ไอ้อ้วนไม่น่าให้ดูเลยทีใครทีมันทำให้คนบันเทิงและแฟนคลับต่างเอ็นดูและเป็นห่วงกันไม่น้อยกันเลยทีเดียวค่ะ ค่ะก็เรียกว่าอุบัติเหตุเกิดขึ้นได้ทุกเวลานะคะ เช่นเดียวกันกับสาวหนิงปณิตาของเรานะคะ อยู่ดีๆก็ล้มซะงั้นค่ะ แต่ก็ยังดีที่สาวหนิงปณิตาของเรานั้นไม่เป็นอะไรนะคะ ค่ะท่านผู้ชมคะก็ขอให้ระมัดระวังกันนะคะ เพราะบางครั้งเราก็ไม่รู้ได้ว่าจะมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นฉะนั้นการใช้ชีวิตอย่างระมัดระวังคือดีที่สุดแม้แต่การเดินค่ะ ยังทำให้เราล้มได้มีมากมายหลายคนที่ไม่เพียงแต่แค่ล้มแต่ตามมาด้วยปัญหาที่มากมายนะคะ ฉะนั้นขอให้เราใช้ชีวิตกันอย่างระมัดระวังนะคะ ขอให้มีความสุขกันทุกคนค่ะ